แต่งตัวให้คนงามกันครับพี่น้อง แต่งตัวให้พ่อ
ข้างหลังข้างหลัง
เอาโทษครับ ผิดทางพี่น้อง จับดูสิพอดีไหม ได้หนึ่งแล้วพี่น้อง อะไรอีกครับ อันนี้เหรอ เติมเข้าไปอีก
ประมาณนี้
เราติดทับตัวนี้เลยเนาะ
ก็ทั้งเสื้อด้วย
เป็นไดพี่น้องเป็นได
โอเค
สวยไหมครับทุกคน สวยไหมครับท่านผอ.สวยไหม
สวยค่ะ
โอเคครับ นี่ท่านผอ.จะไปไหนครับ
จะไปร่วมงานเกษียณที่เขตของเขตครับ
คุณสาไปส่งเหมือนเดิมเนาะโอเคครับไปขึ้นรถ
โอเคค่ะ
เดิน
ทะเบียนรถเพื่อนเลย ทะเบียนรถ เขียนเขา เสียงอะไร
ใส่รองเท้าสวยไหมครับทุกคนผอ.สวยไหมครับทุกคนสวยไหมสวยไหม นี่ มีแต่ชุดงามๆครับท่านผอ.เพิ่น
โอ้ยพูดอะไรกับอายเขาหน่อย
เมื่อวานนี้ก็ชุดงามแต่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เอากระเป๋า
พิธีกรอีกวัน
พิธีกร เป็นพิธีกรนะครับเมื่อวานก็พิธีกรงานเกษียณวันนี้ก็พิธีกรนะครับงานเขตงานใหญ่ครับ เดินทางปลอดภัยขับรถดีๆนะครับท่านผอ.
บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
จุ๊บๆหน่อย